นี่ระบายสีอยู่ นี่
สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
หนูทำวาดรูปพี่ปูดำอยู่ค่ะ
วาดรูปพี่ปูดำเหรอคะ
นี่ดูนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
หัวชี้
อืม อืม
ตาโกด
ตาโกรธด้วยเหรอคะ อ๋อ อืม เสร็จแล้วอธิบายรูปภาพด้วยนะคะ โอเค อธิบายรูปภาพค่ะ
นี่พี่ปูดำค่ะ
ไหนคะ
นี่ไง
ไหนไหนโอเค เป็นยังไงคะ
มันดื้อมากเลย
<chuckles> อะไรนะคะ
มัน
ตอนไหนคะเนี่ย วาดพี่ปูดำตอนไหนคะ น้องปูลมวาดพี่ปูดำตอนไหนคะ ตอบกันเร็ว
ตอนที่เอาหนูอยากนั่งที่
ค่ะ
มันยาวๆพี่ปูดำก็โกรธ
<chuckles>
ไม่มีแขน
ไหนดูสิคะ
มีชุดอย่างเดียว
อื
ไม่มีแขน
ม แล้วตรงไหนที่บอกว่าลักษณะเหมือนพี่ปูดำล่ะคะ ตรงไหน
ผม
ผม อ๋อ แล้วก็ อะไรคะ
ตัว
ตัวด้วย ตัวอ้วนๆน่ะเหรอ อ่าแล้วจมูกพี่ปูดำไปไหนล่ะคะเนี่ย
จมูกแบน แบนจุยจุย
<laughs>